นี่ ลูกค้า VIP เลยครับ ฮะ
บอกผมชอบ ท่านทหารเนี่ย
<laughs>
เฮ้ สาวที่ไปแล้ว
โอ้นี่ครับ นั่งอยู่ กลางถนนเลยครับ ว่านั่งดูแม่ค้าขายหมูว่างั้นโอ้ตายละ เราเมาแต่เช้าเลยวันนี้ ฝนก็ตกอีก ฮะ
น้องแน่นแล้วเป็นคนรู้จักของคุณยา น้องแน่นแล้วเป็นคนรู้จักของคุณยาครับ
อ่า
แกไม่บอกว่า ยัง น้องแน่นไม่
ไม่รู้แกพูดอะไรครับแกมานั่ง เนี่ย มานั่ง ดูแม่ค้าขายหมูตั้งแต่เช้าแล้ว นี่เองมิวสิกเอง
ว้าว
โอ้เราดีใจครับ คนไทยเราดีใจ
น้องแน่นไม่อยู่
นี่ครับ
เขาเรียก
นั่งแต่เช้าแล้ว
อย่างเงี้ยก็ ผมอยู่ที่บุญนั่งทหาร
อ๋ออยู่พิบูลมังสาหารครับนี่ครับมานั่งอยู่หน้าร้านขายหมูเขา
มันจะนี่
บ้านจอนนี่ โอ้ นั่งอยู่หน้าร้าน ขายหมูครับตรงนี้
เมื่อไหร่เนี่ย
ฮะ
ไปก่อน
ไม่รู้เมามาจากไหนหรอกครับ <laughs> เห็นนั่งกินเหล้าขาวแต่เช้า เห็นนั่งตรงนี้ครับแต่เช้าครับผม เฮ็ดงานอยู่ไสนี่ เฮ็ดงานอยู่ไส
ผมตกงานได้ยังเลย
ตกงาน แล้วลูกเมียล่ะ
ลูกเมียหย่าร้างกัน
หย่าร้างหมดแล้ว
อยู่สนามชัย อยู่
อ๋อ
อาศัยลูก
อาศัยลูก
มันลงทรัพย์สมบัติของผม
อ๋อ อาศัยเขา
อาศัยเขา แค่ 3,000 ได้ ได้รู้จักมา
คือได้เมาแต่เช้าน่ะ
มันบ่แม่นนะ
<laughs>
ช่วยอ้าย
อ๋อ ก็เห็นอ้ายมากินแต่เช้าเนาะ อันกินอยู่
เอ้า จะเหล้าจะอกหักแล้วเมียจะหนีจาก
อ๋อ กินเหล้าเพราะว่าอกหัก เมียหนีจาก
แบบนี้
อ๋อ เมียหนีจาก
เมียเจ้าหนีจาก
คันเมียหนีจากก็กินเหล้า อกหัก เออ แม่นอยู่เนาะ แม่นคำบอกเจ้าแหละ เลยมานั่งเบิ่งผู้สาว โอ้ย เรา เดี๋ยวน้องเขาย้านเด้
แล้วบอกเลย
<laughs>
ร้านสาว
เออ
มีชื่อให้จีบร้านสาวนะ แล้วก็มีแอนเนี่ย
นี่ครับ มานั่งเฝ้าน้องเขาอยู่หน้าร้านนี่ อย่ามาให้เฮ็ดหยังเขาได้ ไปจับไปได้
บ่ มันทำงานเนี่ย
ใคร ผมนะ ว่า ผมจับส่งตำรวจได้ได้
ครับ
เอาอีหลีได้
เอา
<laughs>
คุณเพื่อน
เออ
เก็บกบอยู่
นี่ครับ บรรยากาศยามเช้าวันนี้ครับ
ครับ
ชายไทยอยู่อุบล พิบูลมังสาหาร คนพิบูลมังสาครับผม
ครับ
<laughs> พี่เขามานั่งเล่นอยู่แถวตลาดสดสุรินทร์ครับ ไม่เป็นไร นั่งได้พี่นั่งได้ไม่เป็นไรหรอก เก้าอี้เขาไว้นั่งกันแหละ แต่อย่าไปกวนเขาแล้วกัน ครับผม
บ้านผมสัญญา สัญญาของผม ผมเขาจะใช้
อ่ะ โอเค โอเค คันสั่งเมาก็ไปบ้านเด้อ หน้าร้านเขาไม่ได้หรอก ลูกค้าเขากลัวเด้อ ครับผม ครับ
เข้าใจเนาะ
เข้าใจ เข้าใจ อยู่บ้านจอนนี่มือปราบนำมาท่าน อ๋อ
ผมเจาะให้เจ้ากันว่าตรงไหนนี่จะมาจะมา